เปิดกรุรองเท้านะคะ เพราะว่าส้นมันสูง เพราะว่าเราเป็นคนตัวเตี้ย
สไตล์โปเยโปเรเยของแจมนะคะ
ได้บ่อยๆ <laughs> ก็คือใส่แล้วปวดทีนมาก
อย่าถ่ายตรงข้างในพื้นรองเท้านะเน่ามากเลย ฉันไม่ได้ดู ฉันไม่ได้หวานอ่ะ ฉันเป็นผู้หญิงแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
คู่
เพราะว่า
ไม่ใช่สีเทา
สีชมพูหรือ สีชมพูหรือสีน้ำตาล
ซึ่งสีเทานะคะ โจรมาเคลี้ยงใส่ปุ๊บโจรแม่งสลบเลยอะ สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรานะคะรายการ
สวัสดีค่ะ ห้องนั่งเล่น
เย้ ไม่ได้มาห้องนั่งเล่นนานมากเลยนะคะ ช่วงนี้งานเยอะมากก็เลยไม่ได้มาห้องนั่งเล่นเลย
ใช่
ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น
ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนี้สักเท่าไหร่นะคะ
แต่นั่งอยู่ในห้องอาหารค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกรุรองเท้านะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือตาม request ปะ
ใช่ วันนี้นะคะเราก็ได้คัดเลือกรองเท้าที่เรารักนะคะ มาวางให้ทุกคนเห็นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะบอกว่าเรามีคู่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มที่แจมก่อนก็ได้นะคะ ก็จะมี 5 คู่นะคะ ก็จะมีคู่นี้
ทาดาน
นี่ อันนี้นะคะเป็นรองเท้าที่ใส่บ่อยมาก เพราะว่าส้นมันสูง เพราะว่าเราเป็นคนตัวเตี้ย แล้วก็รองเท้ามันใส่สบาย เพราะว่าข้างหน้ามันมีแพลตฟอร์มค่อนข้างหนา เวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกเหมือนเราเขย่งอย่างนี้ใช่ไหม แล้วสีมันเป็นสี rose gold นะคะ แจมชอบมาก มันเข้ากับการแต่งตัวของแจม
สไตล์โปเยโปเรเยของแจมนะคะ
ได้บ่อยๆ <laughs> อันนี้ซื้อได้ใน IG นะ ชื่อยี่ห้อเจมี่ดอริสนะคะ ส่วนคู่ต่อไปชแนนคู่นี้นะคะ ต้องให้ดูด้านหลัง
คู่นี้น่ารักมาก
รองเท้าของเซเลอร์มูนนั่นเองค่ะ
คู่นี้รองเท้าเซเลอร์มูนนะคะ อันนี้สั่งจากที่จีนนะคะ ชื่อยี่ห้อว่า Grace Gift ค่ะ เขาทำ collaboration กับเซเลอร์มูน มันเป็นคอลเลกชันพิเศษ อันนี้เคยใส่แค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยใส่อีกเลย เพราะว่าปวดเท้ามาก ปะโถ
อ๋อ ใส่ไม่สบาย
แล้วเลือกมาทำไมอ่ะ
มันเป็นเซเลอร์มูน
เป็นเซเลอร์มูน
ก็คือใส่แล้วปวดทีนมาก คู่ต่อไปนะคะ ก็คือนี่
พูม่า
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะนะคะ เป็นรองเท้าแตะคู่ที่แจมชอบมากๆเลย เพราะว่ามันมีลายโพนี่อยู่นะคะ
อันนี้พี่ซื้อมาให้หนู
นี่ อันเนี้ยมันไม่ใช่รองเท้าแตะของพูม่าแบบธรรมดาทั่วไป อันเนี้ยหาซื้อไม่ได้อีกแล้วนะคะ อันนี้มันเป็น limited มันเป็นพูม่า
อ๋อ
แล้วเขาก็จะมีเป็นลายเซ็นของคนที่ชื่อว่าเนี้ยโซเฟียเว็บสเตอร์นะคะ เป็นดีไซเนอร์
อ้าว นี่ของ collab กับโซเฟียเว็บสเตอร์เหรอ
ยาซื้อตอนที่ไปต่างประเทศประเทศ
ตอนไปเที่ยวต่างประเทศ
ต้องบอกว่า
อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
แล้ว
โซเฟียเว็บสเตอร์เขาเป็นคนทำรองเท้าที่แบบมีความฟุ้งฟิ้งอะ
ใช่ใช่ใช่
ในความรู้สึกเราอะเราเลยไม่รู้ว่าเขาทำกับอันนี้นะเนี่ย
แล้วอันนี้พี่แจมมาซื้อให้หนู
นี่ แต่พิกเลตไม่เห็นสนใจเลย
ใช่ ใส่บ่อยมากเลย
เอาเหรอ
ใช่
เออ นั่นแหละเป็นคู่ที่เราชอบ
เพราะว่ามันใส่สบาย
ใช่ จันก็ใส่สบาย มันมีรอยบุ๋มของ
พี่แจมก็ใส่เหรอ
มันมีรอยบุ๋มที่นิ้วเท้าพอดีเลย
พี่แจมก็ใส่
ต่อไปนะคะก็เป็นคู่นี้ คู่นี้คือ 100% ของทุกวันก็คือใส่คู่นี้ <laughs> ทุกๆวันเป็น
เออแจมใส่คู่นี้บ่อยจริง
everyday shoes มากๆเลยนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรรุ่นอะไรวะลืม ของ Adidas จำชื่อรุ่นไม่ได้ City Sock หรืออะไรไม่รู้ มันเป็นรองเท้าผ้าใบที่เหมือนแบบมันเบามาก แล้วมันก็ใส่เดินแบบใส่เดินใส่วิ่งคือเดินสบายมากๆเลย
เดินสบาย
สามารถเดินได้แบบเป็นหมื่นๆกิโลเลยนะคะทุกคน
โอ้หมื่นกิโล หมื่นกิโลพื้นรองเท้าแหกแล้วมั้ง
คู่นี้ใส่จนเน่าแล้วอ่ะ จนแถบข้างๆมันดำปี๋ไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าใส่บ่อยมากแล้วแบบก็คือใส่แล้วไม่ต้องใส่ถุงเท้า แล้วก็ไม่ต้องกลัวเท้าเหม็นอับด้วย เพราะมันระบายอากาศดีมาก ใครที่ชอบใส่พวกผ้าใบแบบเดินแบบปวดเท้าเจ็บเท้าอ่ะ รุ่นนี้คือดีจริงดีจริง อันนี้เป็นรองเท้าที่ไม่ใช่คู่โปรด เพราะว่ามันไม่ได้ใส่สบาย
เอาแล้วหยิบมาทำไม
เรารีบมาทำไมเนี่ย
แต่จะบอกให้ดูว่าอันนี้มันเป็นรองเท้าคู่ที่เวลาใส่ไปงานเราต้องใส่ชุดราตรีอ่ะ คู่นี้มันใช้ได้เสมอ เพราะว่ามันสูงมากๆเลยเนี่ย มันประมาณ7นิ้วอะค่ะ ไม่มียี่ห้ออันนี้ซื้อแบบ
ยี่ห้อทั่วๆไป
ทั่วๆไปประตูน้ำตลาดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือจริงๆแล้วรองเท้าที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งประมาณ 1% ของรองเท้าทั้งหมดที่เรามี
1%
เพราะว่าเราผู้หญิง3คนน่ะ เราก็เลยมีรองเท้าเยอะมาก
เออ
แล้วก็เราแต่งตั่ว
ใช
แล้วเราทำงาน ต้องมีเสื้อผ้าที่แมทช์กับรองเท้าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือห้องนี่เต็มไปด้วยรองเท้าต้องมีห้องสำหรับใส่รองเท้าเลย
ใส่รองเท้าแต่ว่าเราไม่ได้ขนออกมาทางห้องรองเท้านะคะ
เพราะให้พูดทั้งหมดคงไม่ไหววันนี้
ใช่ค่ะเราก็เลยให้ทีมงานนะคะเข้าไปอินเสิร์ตรองเท้านะคะเดี๋ยวก็ไปดูกันเอาเอง
คนต่อไป
มาต่อกันที่รองเท้าของเนยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เป็นรองเท้าคู่แรกค่ะ ที่เนยจะบอกว่าเป็นรองเท้าคู่โปรดของเนยนะคะ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่แรกที่เนยเริ่มซื้อรองเท้าออกกำลังกาย รองเท้า training เพราะเป็นช่วงที่เนยเพิ่งเริ่มอินกับการออกกำลังกาย ซึ่งมันผ่านมาหลายปีมากๆแล้วนะคะ ก็คือเป็นคู่ที่ทำให้เราแบบไม่ว่าจะไปออกกำลังกายทำอะไรจะไปวิ่งเข้ายิมหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนยจะใส่คู่นี้ก็เลยเป็นคู่โปรดแบบเป็นคู่รักของเนยนะคะ แล้วก็คู่นี้ค่ะ อันนี้ Nike Air นะคะ คู่นี้เป็นคู่ที่แบบเป็นเหมือน limited อะ
มีขายแค่ที่ Atmos นะคะ
คู่นี้เป็นคู่โปรดของเนยเพราะว่าคือมันแบบอย่างที่เห็นมันมีหลายสีมากในคู่เดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราใส่กับเสื้อผ้าคือเราสามารถ match ได้กับ
ได้ทุกสีเลย
หลายๆสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับตัวเนยเองอ่ะเป็นคนแบบแต่งตัวชุดสปอร์ตกีฬาหรืออะไรอย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เราใส่ได้บ่อยเนยก็ชอบมากมีสี เชือกไม่เหมือนกันด้วย
หาซื้อรองเท้าผ้าใบได้ที่ Atmos นะคะ
จ้า มาถึงคู่ต่อไปค่ะ Adidas นะคะ สีเทาคู่นี้เนยก็ชอบเหมือนกันคู่นี้เนี่ยเนยไม่ได้ใส่แค่กับชุดออกกำลังกายอย่างเดียว
นี่ของ Falcon ใช่ป่ะ
เออ
ใช่
ใช่เป็นใช่ปะวะ
มันเป็นรุ่นนั้น
อะไรคือฟาคอนวะ
มันเป็นรุ่นชื่อคิดว่านะ
มันเป็นรุ่น คู่นี้เนี่ยในบางทีเนยไม่ได้แต่งตัวเก็บแบบสปอร์ตอะไรเงี้ยเนยก็ใส่นะ มันเหมือนแบบเพราะว่าสีป้ามันเป็นสีแบบเทาๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราใส่มันก็จะเหมือนแบบเข้าได้กับทุกชุดง่ายๆ
เทา
ส่วนคู่นี้ค่ะ
คู่นี้คือเน่าเวอร์
แต่คู่นี้มันใส่ลำบากอ่ะ
คู่นี้มันก็จะเย็นๆนิดนึง
มันเล็กมากเลยอ่ะ
อย่าถ่ายตรงข้างในพื้นรองเท้านะเน่ามากเลย
ใช่ใช่
คู่ คู่ Adidas คู่นี้นะคะ เป็นรุ่น Pure Boost ที่เราใส่แล้วรู้สึกเลยว่าเป็นคู่ที่ออกกำลังกายได้ดีที่สุดเวลาเราไปแบบว่าไปจิมอะมันรู้สึกว่ามันรับน้ำหนักและถ่ายเทได้ดีมาก เวลาเป็นแบบเล่นพวก body weight หรือว่า weight training อะไรเงี้ยเนี่ยคู่นี้คือแนะนำเลยคือดีมาก คู่นี้นะคะก็จะมีความใหม่นิดนึงค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานซื้อ
ใส่ไม่กี่ครั้ง
ใส่มาแค่3ครั้งแล้วก็เป็น3ครั้งที่ใส่แป๊บเดียวด้วย เพราะว่ามันเป็นผิวแบบ
หนังกลับ
หนังกลับ
หนังกลับอะ
เลอะง่าย
กลัวเลอะกลัว้มากก็เลยไม่ค่อยได้ใส่แต่คือชอบรองเท้าทรงแบบนี้เหมือนกันพอใส่แล้วดูเหมือนเป็นผู้หญิงแบบฉันไม่ได้หวานอะฉันเป็นผู้หญิงแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยใส่รองเท้า
โอ เออ กลัวหวานใครบอกหวานนี่ร้องไห้แล้ว
ข้อ เอออย่ามานะ
ร้องไห้ฉันไม่หวานนะเข้าใจไหม
คู่นี้คือยี่ห้ออะไรนะอ๋อ Timberland นั่นแหละค่ะทั้งหมดนี้5คู่ของเนยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นรองเท้าแบบค่อนข้างที่จะลุยๆนิดนึง
มา
มาถึงของพิกเล็ตนะคะ เย้
พิกเล็ตเป็นคนที่ชอบซื้อรองเท้ามาก
ใช่ถ้าบอกว่าแบบเสื้อผ้าชุดอะไรก็แล้วแต่
ที่สุด
เออ
เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เท่ารองเท้าเนี้ย
แพงแค่ไหนพิกเล็ตก็จะจ่าย
ก็จะจ่ายเริ่มที่คู่แรกเลยนะคะ
แต่คู่แรก
คู่นี้นะคะ จริงๆแล้วรุ่นเนี้ยมีเยอะมากที่
เออ
ซื้อซ้ำๆๆๆๆเยอะมาก
ออก
มีหลายสีมาก
เลยแต่ว่าอันนี้หยิบคู่สีชมพูมาให้ดูเพราะว่า
ไม่ใช่
คู่สีชมพูหรือสีเทา
สีชมพูหรือสีน้ำตาล
คือสีเทานะคะ <laughs> อันนี้ขาวสุดแล้วไง เพราะว่าใส่เป็นคนใส่จริงๆ เป็นคนซื้อรองเท้ามาแล้วกล้าเสียเงินกับมัน เพราะว่ารู้ว่าเป็นคนใส่ผ้าใบ คู่นี้เนี่ยเป็นของอะไรวะ Adidas Superstar นะตอนนั้นเขาฮิตกันมากแล้ว
อืม
คืออันนี้ง่ายตรงที่ว่าเราแต่งตัวอะไรมันก็แบบมันดูเข้าแล้วก็ใส่สบายอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
มีสีเขียวด้วย แล้วก็มีสีแดง
สีแดง
มีหลายสีมากเลยซื้อเอาไว้นะคะ อันนี้ก็สีเทาเหมือนกันนะคะ
ยังเห็นอยู่ว่าม่วงโอเคโอเค
รองเท้า
อันนี้เป็นสีที่ชอบสีแบบ
ม่วงแบบลาเวนเดอร์
ม่วงนิดๆ คือว่าชอบใส่รองเท้าแตะด้วย ไม่เคยซื้อส้นสูงเองเลย มีแต่ผ้าใบกับรองเท้าแตะ
อืม
แล้วก็คู่นี้ซื้อมาเพราะว่าชอบเพชรอะแบบวิงวิงอะแต่ว่าใส่แต่จริงๆใส่ไม่กี่ครั้งเลยนะรู้ป่ะ
เยินนะ อ๋อเหรอ
นั่นน่ะสิ
แต่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้แล้วว่าไม่รู้อะเป็นคนชอบ glitter สีชมพูพอเห็นปุ๊บก็ซื้อไว้ก่อนละ คู่นี้ไปซื้อที่เกาหลีราคาถูกมากชอบใส่รองเท้าผ้าใบที่มันแบบมีส้นนิดนึง
อืม
มันเดินสบาย แล้วก็เวลาแต่งตัวก็เหมือนแต่งได้ง่าย ใส่แบบเนี้ยเต้นมันก็แบบถนัดอะคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ซื้อเองแบบเก็บเงิน คู่อื่นก็เก็บเงินซื้อเหมือนกัน แต่ว่าแค่คู่นี้มันชั่งใจอยู่นานมาก แล้วก็เลือกนานมาก อันนี้ชอบเพราะว่าแบบข้างหลังมันอะตรงเนี้ยข้างล่างอะมันเป็นโซ่อะมันเท่
ชอบพื้นรองเท้า
คือรองเท้ามันเป็นโซ่อะแล้วก็แบบเนี่ยตรงเนี้ยมันน่ารักอะมันไม่เคยเห็นรองเท้าที่ส้นมันเป็นอย่างเงี้ยนึกออกว่าเนี่ยชอบตรงเนี้ย
อ๋อ
ตรงนี้ก็แบบลายมันก็น่ารักดีอะไรอย่างงี้ มาถึงคู่นี้ก็คู่โปรดมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องพูดถึงน้ำหนักเลยนะคะ
ใช่
โจรมาเคลี้ยงใส่โจรแม่งสลบเลยอะ แม่ง <laughs> มาลองนะคะคู่นี้
คู่นี้ ตามหายากเหลือเกิน
ตามหา ชอบสีนี้บอกเลยว่าสีนี้เนี่ยทำให้พี่เบนมีเสื้อผ้าสีนี้เยอะมากเพื่อจะแมทช์กับรองเท้า
ให้เครดิตด้วยดิฉันไปซื้อหาเดินหาซื้อให้เธอนะ
พี่เนยเป็นคนไปตามหามาให้ แล้วตอนที่ตามหาพี่เนยก็ใส่มาเลย
คือคู่เนี้ยตอนที่ใส่แล้วตอนที่นั่งอยู่บนเครื่องบินน่ะนั่งอยู่นะ
พี่เนยร้องไห้แล้ว
นั่งแล้ววางเท้าอ่ะไม่ไหวแล้วถนักเท้ามากเลยนึกว่าใส่อิฐอยู่
คู่ไหนแพงสุด
ไหนแพงสุด
ของแจมไม่มีรองเท้าคู่ไหนแพง รองเท้าไม่เคยซื้อเกิน 5,000 บาท เอาจริงๆ 5,000 คือพีคสุดในชีวิตแล้ว
ของเนยอ่ะก็ใกล้ๆกันหมดอ่ะ
ก็ไม่มีเนาะ
เออคือทั่วๆไปคือแบบราคาก็แบบตามรองเท้าอะไรเงี้ยที่มันควรจะเป็น
แต่จริงๆแล้วรองเท้าคู่ที่แพงสุดของหนูก็มีแค่2คู่นี้เลยอะอย่างอันเนี้ยเนี่ย อันเนี้ยมันก็ 3,000 อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละค่ะรองเท้าของพวกเรานะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นรองเท้าแบบก็มีใส่สบายบ้าง
อืม
แต่ว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ บางทีก็จะมีส้นสูงบ้าง อาจจะต้องมีติดเอาไว้บ้าง
อืม
เพื่อนๆคนไหนมีรองเท้าผ้าใบคู่โปรดรุ่นอะไรนะคะ ก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ
หรือว่าชอบคู่ไหนของเรานะคะ ก็ลองบอกกันมานะคะ
เดี๋ยวขายต่อค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองขายต่อดูบ้าง เพราะว่ารองเท้าแน่นมากแล้วตอนนี้ที่ห้องนะคะ
ถ้าสปอนเซอร์รองเท้าเข้าก็โอเคนะคะเพราะว่าพวกเราใส่รองเท้ากันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ช่อง Piglet Twins Channel ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตั้งเตือนด้วยนะคะ ทุกคลิปที่เราอัพก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ บ๊ายบาย